สวัสดีค่ะ
โอเคได้ไหม ได้ไหม ได้ป่ะ นายกครับตรงกลาง มา
ดีครับ
ขอบคุณครับ
ครับ ครับก่อนนะครับครับขอบคุณ
ตรง ทำความเคารพ มือลง
นายกครับนายกครับด้านนี้นะครับด้านนี้ครับ
ครับได้เลยครับ
เดียวค่ะ
เดี๋ยวคุณป้าคุณป้ารอด้านนี้นะคะ
ไม่ค่ะไม่ค่ะด้านนี้ด้านคนละค่ะ
ไม่ก็ก็มันจะได้ไม่ร้อนนะคะนั่งรอตรงนี้ก่อนก็ได้ค่ะแล้วเดี๋ยวพอเรือมาแล้วเราก็ค่อยไปขึ้นนะคะ
ขออนุญาตทดสอบไมโครโฟน
ไม่ต้องเข้าไปครับเดี๋ยวท่านมาหาเอง ท่านเดินมาหาเอง เดี๋ยวท่านมาหาเองครับเดี๋ยวท่านเดินมาหาเองครับไม่ต้องตกใจ
พี่ครับพี่ครับ
น้องครับน้องน้องจ๋า ได้เดี๋ยวท่านเดินมาหาเองครับใจเย็นเดี๋ยวท่านเดินเข้ามาหาเราเอง
ตบมือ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 
ครับ ครับขอบคุณมากครับ
ตบมือตบมือตบมือ
เปิดกว้างๆไอ้บอลไม่จัดอะบอล
เฮ้ยถอยหน่อย
เออบอลจัดดิ
ถอยกว้างเลยถอยกว้างเลย
เออจัดหน่อยเว้ยบอล
ในฐานะที่พี่น้องเราได้ถูกทอดทิ้งมาตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปีนะครับ แต่ว่าพี่น้องเหล่านี้ทุกวันนี้ก็ยังมีปัญหาเรื่องสิทธิและสถานะบุคคลนะครับทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย กว่าคนนะครับที่มีรายชื่อที่เราส่งให้กับทางทางกระทรวง ทางมหาดไทยแล้วนะครับ เพราะว่าท่านภูมิธรรมเวชยชัยนะครับ เป็นประธานในการแก้ไขปัญหาของขบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรมซึ่งเครือข่ายการแก้ปัญหาคนสัญชาติคนไทยสี่จังหวัดประจวบชุมพรระนองพังงาซึ่งเป็นสมาชิกของทีมูฟครับอนุกรรมการแก้ไขปัญหาด้านสิทธิและสถานะบุคคลในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะครับ
กล้องนี้ครับท่านนายกครับ
นายกกล้องนี้ค่ะ
ได้ไหมเอาสิไหม
ดันมาพี่ดันมาพี่ดันมา
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ผู้ที่เดินทางเข้าออกณจุดนี้มากที่สุดเป็นอันดับที่สามของประเทศนะครับ ซึ่งรองจากจุดผ่านแดนถาวรแม่สายจังหวัดเชียงราย ทางมาเยือนจังหวัดระนองในครั้งนี้ ผมขออนุญาตต้อนรับท่าน ด้วยความยินดียิ่งและขอขอบคุณท่านและคณะ
มูลค่าส่งออกจะเพิ่มขึ้นประมาณ สามร้อย ล้าน เนื่องจากว่ามีการส่งน้ำมันเชื้อเพลิงออกไปฝั่งเมียนมา ซึ่งน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยจะแบ่งเป็นสองส่วนคือไปที่เกาะ สองจุดหนึ่ง แล้วก็ไปที่ตรงมัตตมะ ซึ่งใช้ในการสำรวจขุดเจาะปิโตรเลียมนะครับ ก็จะมีการนำเข้าส่งออกอุปกรณ์ขุดเจาะรวมถึงน้ำมันเชื้อเพลิง ถ้าสำรวจแล้วไม่มีก็น้ำมันเชื้อเพลิงก็จะไม่ได้ส่งไปที่แท่นขุดเจาะนะครับ
ส่วนภาพรวมการนำเข้าส่งออกสัตว์น้ำระหว่างประเทศไทยกับสหรัฐสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมานะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ มีปริมาณนำเข้า สองแสนแปดหมื่น ตันนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีปริมาณการส่งออก สามหมื่นหนึ่งพัน ตันนะครับ สำหรับภาพสำหรับการส่งออกนะครับ ทาง
ของตมจังหวัดระนองเนี่ยประจำจุดท่าเทียบเรือสะพานปลานะครับ เวลาเปิดทำการเราเปิดเวลา ศูนย์หกจุดสามศูนย์ น นะครับ และปิดทำการเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกานะครับระยะทางจากท่าเทียบเรือระนองไปยังเกาะสองเนี่ยมีระยะทางประมาณห้า ห้ากิโลเมตร
ลาว แปดสิบเจ็ด คน กัมพูชา เก้า คน เวียดนาม หนึ่ง คน และอื่นๆ ห้าร้อยหกสิบเอ็ด คน ห้าอันดับกิจการที่มีการจ้างแรงงานต่างด้าวมากที่สุด คือ หนึ่ง กิจการเกษตรและปศุสัตว์ สอง กิจการแปรรูปสัตว์น้ำ
ครับสวัสดีพี่น้องชาวระนองทุกท่านครับ ดีใจครับวันนี้ได้มาระนองครั้งแรกในรอบเมื่อกี้นั่งนับไมล์รถก็ประมาณ สี่สิบ ปีแล้ว นะครับ ก็วันนี้มา กับทั้งคณะรัฐมนตรีก็ซาบซึ้งถึง การต้อนรับ อย่างอบอุ่นจากพี่น้องชาวระนอง ซาบซึ้งถึงความจริงใจที่ชาวใต้มีให้กับพวกเรานะครับ ถึงแม้เป็นจังหวัดเล็กแต่ว่ารัฐบาลนี้ให้ความสำคัญนะครับ แล้วก็ ความจริงใจความอบอุ่นที่เราได้รับวันนี้ จะประทับใจไปโดยไม่รู้ลืม จริงๆแล้วครม.เรากับทาง ระนองก็เป็นเครือญาติกันนะครับ เพราะทางท่านรองนายกเองก็เป็นเขยที่นี่นะครับ เราทราบถึงความ คุณจ๋ามีรอยยิ้มที่หวานที่จริงใจยังไงก็มัดใจท่านรองนายกได้ นะครับ มาฟังการ present เรื่องของ ท่าเรือวันนี้นะครับ มีหลายๆมิติ รัฐบาลนี้ยินดีสนับสนุนการปรับ ท่าเรือตรงนี้ ให้มีการยกระดับมาตรฐานขึ้นมาสูงขึ้นเพราะเราคำนึงถึงเรื่องของการค้าชายแดน การการเดินทางระหว่าง นักท่องเที่ยวที่มาจากพม่าหรือว่าเรื่องของการทำงานนะครับตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ แล้วก็ แต่อย่างไรก็ตามนะครับผมเรียนอย่างนี้ว่าการที่เราจะปรับปรุงแต่ท่าเรืออย่างเดียวเนี่ยมันไม่ได้ตอบโจทย์ทั้งหมด การที่เรามีการขนส่งสินค้า มีการทั้งสินค้าขาเข้าขาออก เรื่องที่สำคัญคือ ผู้ประกอบการต้องการความสะดวกสบาย ต้องการ one stop service นะครับเวลามาแล้วไม่ต้องเสียเวลาในการคอยหรือว่าต้องผ่านหลายๆโต๊ะนะครับตรงนี้ก็เป็นนโยบายของรัฐบาลนี้ ที่จะทำให้ ท่าเรือ ระนองอันนี้ มีความทันสมัย นะครับแล้วก็มีความสะดวกสบายในการใช้ ตรงนี้ก็ยืนยันครับว่าเดี๋ยวจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไม่ใช่แค่การ ทำให้ ท่าเรือนี้ดีขึ้นเท่านั้นเองนะครับเรื่องของการประมงถือเป็นเรื่องสำคัญ แล้วก็เรื่องของการที่เราแก้ไขปัญหา IUU มาก็ก็สำเร็จไปได้เปราะหนึ่งแล้วซึ่งก็เข้าใจว่าทำให้ปลดล็อกเรือประมงไทยให้ออกไปค้าขายดีขึ้น นะครับก็ขอขอบคุณครับที่ให้การต้อนรับที่อบอุ่นครับ
กราบขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสินครับ
ท่านนายกครับเชิญทางด้านหน้าเลย
ท่าเรือฝั่งอ่าวไทยอยู่ที่แหลมริ่วนะครับ แล้วเราจะเชื่อมสองท่าเรือ standard gauge ขนาดราง หนึ่งจุดสี่สามห้า สามารถขนส่งสินค้าระหว่างสองท่าเรือนะครับ สามารถยกตู้คอนเทนเนอร์นะครับ ซ้อนกันสองชั้นได้เพื่อให้มีเป็นจุดที่เริ่มสร้างมุมด้านซ้ายมือของท่าเรือ ถ้าตรงด้านขวามือนะครับ ก็จะเป็น มุมด้าน ของท่าเรือครับ แล้วตรงนี้เนี่ยเราก็จะมีการขุดนะครับ approach channel นะครับ เพื่อให้เรือเดินสมุทรเข้ามานะครับ ก็เป็น อ่าตรงนี้นี่กว้างประมาณ สี่ร้อย เมตรนะครับ สี่ร้อยถึงสี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยเมตร
เมตรครับผม
ครับ แล้วเรือเข้ามาต้องเป็นต้องเป็น single line ด้วยหรือว่าสามารถ
อ่าสามารถสวนกันได้ครับผม
ส่งกันได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับได้
การก่อสร้างพื้นที่สำหรับการก่อสร้างแลนด์บริดจ์
ครับ ก็วันนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่ได้มา ลงพื้นที่บริเวณนี้นะครับแล้วก็ได้นำเสนอของสนข ว่าวิธีการ โดยภาพรวมก็จะมีการถมทะเลออกไปเท่าไหร่ นะครับแล้วก็ระยะห่างออกไปเท่าไหร่มีช่องร่องน้ำเป็นอย่างไรบ้างที่ผม เมื่อกี้ที่ทางสนข present ไปก็มีเรื่องของการที่เราต้องสร้างตอม่อนะครับเป็นเป็น bridge ออกไปทำให้เรือประมงเนี่ยก็ อธิบายชัดเจนครับว่าพี่น้องสามารถประกอบอาชีพประมงได้ นะครับก็เห็นถึงศักยภาพที่ที่ทาง คณะกรรมการแลนด์บริดจ์ได้ทำนำเสนอขึ้นมา
แต่ในพื้นที่เองเมื่อสักครู่ที่เข้ามาเองก็ยังมีการคัดค้านไม่เห็นด้วยจำเป็นจะต้องมีการทำความเข้าใจถึงผลประโยชน์ จากการก่อสร้างแลนด์บริดจ์
ผมว่าเรื่องที่เราจะทำโครงการใหญ่ๆอะไรก็เป็นเรื่องธรรมดา นะครับที่ต้องมีคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยรัฐบาลเองมีหน้าที่ที่ต้องรับฟัง ความเห็นของพี่น้องประชาชนทั้งในพื้นที่และนอกพื้นที่ครับ นะครับเดี๋ยวก็เข้าใจว่าเดี๋ยวก็จะมีคนมายื่นหนังสือ นะครับเดี๋ยวเขาจะรับฟังว่าว่าข้อเป็นห่วงเป็นใยเขาคืออะไรนะครับ
รัฐบาลยังขาดการทำความเข้าใจกับประชาชนในพื้นที่ไหมคะสำหรับเรื่องของโครงการแลนด์บริดจ์เพราะว่าดูเหมือนประชาชนยัง
อันนี้มันเพิ่งเริ่มเองครับตอนนี้เพิ่งเริ่มเองก็อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ทำให้เป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตนะครับผมว่าเดี๋ยวเราคอยรับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนก่อนแล้วกัน นะครับถ้าเกิด ท่านจำได้อะ เมื่อสักยี่สิบปีที่ผ่านมาเราเรามีโครงการเมกะโปรเจกต์ใช่ครับเมกะโปรเจกต์แล้วกัน นะครับใหญ่ระดับระดับชาติของเรามีที่ไหน จำได้ไหม อุตภเปาไม่ใช่อุตภเปาที่หนองงูเห่า สมัยก่อนเป็นหนองงูเห่าใช่ไหมเขามีการถกเถียงกันนานมาก ใช่ไหมครับว่าจะสร้างสนามบินแห่งที่สองรองจากดอนเมืองใช่ไหมครับ แล้วก็ รัฐบาลของของท่านดรทักษิณเองก็ เดินหน้าลุยเต็มตัว ทำเป็น สนามบินสุวรรณภูมิขึ้นมาได้ ท่านรัฐมนตรีสุริยะก็เป็นรัฐมนตรีคมนาคมสมัยนั้นนะครับก็จริงๆแล้ว ยี่สิบสามสิบ ปีสุดท้ายเนี่ย ที่เราดูมาเนี่ยไม่มีเมกะโปรเจกต์ใหญ่เลยในประเทศ ดูแล้วดูสิว่าประประโยชน์ที่เรารับจากสนามบินสุวรรณภูมินะเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยจนมาถึงวันนี้เนี่ยประโยชน์มหาศาล ทำให้เราเป็นเป็นจุดศูนย์กลางท่องเที่ยวแห่งสำคัญบางสำนักยังมียังบอกเลยเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ดีที่สุดในโลกถ้าเราไม่มีโครงการเหล่านี้ขึ้นมาเนี่ย เราก็จะไม่มาถึงจุดนี้นะครับเพราะฉะนั้นเป็นธรรมดาครับ นานๆที่จะมีเมกะโปรเจกต์ทีก็ต้องรับฟังความเห็นของพี่น้องประชาชนทุกคน นะครับเรื่องนี้ก็ก็ถือเป็นเรื่องสำคัญนะครับทั้งฝ่ายเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย
อยากให้นายกย้ำถึงผลประโยชน์ที่จะได้รับโดยเฉพาะประชาชนในพื้นที่เองเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับคนในพื้นที่ค่ะ
ครับจริงๆแล้วเนี่ยโครงการ Land Bridge เนี่ยเป็นโครงการที่เราจะเชื่อมต่อระหว่างทะเล อันดามันกับอ่าวไทยเข้าด้วยกัน นะครับจะเป็นการล่นระยะทางการขนถ่ายสินค้าที่ต้องผ่านช่องแคบมะละกา ที่จริงๆแล้วปัจจุบันนี้ยืนยันนะครับว่าเริ่มหนาแน่นแล้วก็ยืนยันอีกเหมือนกันว่าเริ่มมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของความแออัดในการขนถ่ายสินค้าจาก ส่วนหนึ่งของโลกไปอีกส่วนหนึ่งของโลกเนี่ยก็ มีความเรียกว่าอึดอัดพอสมควรเหมือนกันนะครับการที่เราจะสร้าง โครงการเมกะโปรเจกต์ที่เชื่อมระหว่าง ทะเลอันดามันมาทะเลอ่าวไทยแล้วส่งต่อไปทั่วโลกเนี่ยผมถือว่าเป็นเป็นเรื่องที่สำคัญ ทำนำความเจริญก้าวหน้ามาให้กับประเทศเรื่องของการขนถ่ายสินค้าเรื่องของการจะเป็นแรงจูงใจให้บริษัทข้ามชาติหลายๆบริษัทเนี่ยมาสร้างแหล่งผลิต ส่งออกไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ไม่ว่าจะเป็นเครื่องจักรกลไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่จะไปทั่วโลกได้เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าเกิดไปดูรายละเอียดที่จริงๆแล้วเนี่ย การขนส่งสินค้า น้ำมันทั่วโลกเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ผ่านช่องแคบผ่านผ่านช่องแคบมะละกา นะครับนี่อันนี้ถือว่าเป็นความมั่นคงทางเศรษฐกิจอย่างหนึ่งที่เราต้องผลักดันให้ประเทศมีการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน อันใหญ่ๆมาขนาดนี้
เนี่ยค่ะผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมอะค่ะที่ในพื้นที่เองก็อยากให้มีการศึกษาให้รอบด้านก่อนอย่างที่นี่ก็เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำแรมซาไซต์แล้วก็เสนอเป็นมรดกโลกด้วยแล้วก็ความสัมพันธ์กับการพัฒนาการท่องเที่ยวที่ระนองค่อนข้างที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ
ครับ ครับ ครับ
และก็ทางธรรมชาติอยู่ตอนนี้ค่ะมันก็เลยทำให้เกิดแบบ
ครับ
ข้อกังวลต่อผลกระทบต่างๆค่ะจะศึกษาก่อนที่จะแบบผลักดันโครงการในพื้นที่ไหมคะ
แน่นอนครับ ต้องศึกษาก่อนแล้วก็จริงๆแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวสต็อปต่อมาเราก็จะไปดูเรื่อง แหล่งน้ำพุร้อน
อืม
นะครับเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวเรื่องของการท่องเที่ยวรัฐบาลนี้ให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง นะครับแต่ว่าการการที่เราจะ สนับสนุนตรงนี้เนี่ยมันต้องควบคู่ไปกับเรื่องของความเจริญทางเศรษฐกิจหลายๆมิติด้วย นะครับ
เข้าใจเรื่องเอ่อที่ว่าพัฒนาแต่ว่าขั้นตอนนะคะท่านนายกเรื่องของการชี้แจงกับประชาชนเช่นเอ่อต้องศึกษาก่อนและอนุมัติแล้วก็ผลักดันโครงการเหมือนตอนนี้เหมือนก็ทุกคนเข้าใจว่าจะมีการผลักดันโครงการไปก่อนที่จะมีการศึกษา
อ๋อผมว่าควบคู่กันไปครับยังไงต้องฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนครับนะครับ
มีมีไทม์ไลน์เวลาไหมคะ
เป็นไม่ได้หรอกครับ ก็เดี๋ยวก็ไปดูดูอากาศจะช้าจะเร็วต้องขึ้นอยู่กับ เสียงเรียกร้องด้วยว่าต้องทำมากน้อยขนาดไหนอย่างไรนะครับแต่ว่ายืนยันครับต้องพยายามให้เป็นที่เข้าใจของทุกๆฝ่ายนะครับ
รวมถึงชาวบ้านก็มีความกังวลเรื่องของการจ้างงานหลังจากที่จะเกิดอุตสาหกรรมรอบด้านของท่าเรือค่ะ ตรงนี้อาจจะต้องให้ความเข้าใจแล้วก็ชี้ชัดๆว่าเป็นอาชีพอะไรอะค่ะ
อ๋อผมคิดว่าไม่จะเป็นความกังวลเลยครับน่าจะเป็นเรื่องของโอกาสมากกว่า นะครับอันนี้ให้มองให้มองว่าเป็นโอกาสถ้าเรือที่สร้างเข้ามาก็ไม่ใช่แค่เรือขนถ่ายสินค้าอย่างเดียวนะครับเรือสำราญต่างๆก็สามารถเข้ามาเทียบจอดได้ นะครับผมเชื่อว่านี่เป็นโอกาสโอกาสครั้งสำคัญไม่ใช่ของแค่ชาวระนองอย่างเดียว ทางจังหวัดแถวแถวแถบอันดามันทั้งหลายด้วยนะครับ นะครับควบคู่ไปกับ การพัฒนา ภาคใต้ทั้งทั้งเขตภูมิภาคไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสนามบินอันดามันที่ผมใช้ชื่อสนามบินอันดามันที่อยู่ทางตอนเหนือของภูเก็ต นะครับที่จะเป็นสนามบิน international ขนาดใหญ่เหล่านี้เนี่ยเป็นการพัฒนาควบคู่กันไป ซึ่งซึ่งทางรัฐบาลเรามีความเชื่อว่าจะยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องประชาชนทางด้านภาคใต้ครับ
ด้านความมั่นคงล่ะคะมีการดูเรื่องนี้ เพราะว่าเป็นเรื่องของความเปราะบางตรงนี้เรื่องของการอาจจะเทียบท่าเทียบเรือรบอะไรเงี้ยต่าง
ยืนยันครับว่าเวลาเวลาเราเราเราทำเรื่องโครงการเมกะโปรเจกต์ทั้งหมดนี้เนี่ยเราเราดูแลให้ครบทุกๆมิติครับ นะครับครับขอบคุณครับครับขอบคุณครับ
ใช่ครับเดี๋ยวท่านเดินมาค่อยเปิดครับ ไม่เป็นไรพี่ เปิดกลับมาฝั่งนี้นะครับ โอเคไหมครับโอเคไหมครับโอเคนะครับ โอเคครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
กะปิเนี่ยมีอันนี้แบบกุ้งเคยนะครับสีขาวอย่างเนี้ยแต่เวลาเราหมักคือใช้เกลือเนี่ยนะครับหมักประมาณสักสี่วันสี่วันเนี่ยสามารถดมกลิ่นมีกลิ่นหอมเนี่ยจะออกเปรี้ยวๆนิดหน่อยหลังจากนั้นก็คือมาผึ่งแดดแล้วก็ตำอย่างนี้สามครั้ง แปดวันก็ทานได้แล้วใช้กุ้งเคยเนี่ยประมาณสามกิโลได้กะปิหนึ่งกิโลอันนี้เป็นกุ้งเคยครับ ไอ้กุ้งฝอยครับ เนี่ยเวลาหมักมาจะเป็นอย่างนี้ ก้อน ก้อน สิบสองเดือนต้องหมัก หกเดือน มันจะได้ ก้นจากจากสามต่อหนึ่งเป็นหกต่อหนึ่ง หกต่อหนึ่งครับหกต่อหนึ่งก้นกะปิที่หมักอย่างนี้นะครับ แต่หาซื้อยาก
ราคาพอต้องได้ไหม
สามร้อยอันนี้ราคากิโลละสามร้อยบาท
ดีครับ
อันนี้กิโลได้มีออเดอร์ประจำเนี่ยครับจะขายในเพจทะเลต่างชาติ
ดีครับแตกต่างทั้งหมด
แตกต่างครับ
กะปิดีทำอาหารก็อร่อย
ใช่ อย่างนี้ครับกินก็จะกินจะหอมนะครับจะไม่เหมือนไม่เหมือนที่อื่น กินจะหอม
ครับรบกวนหน่อยครับ
ที่เดียวของประเทศไทยครับ มันจะมีเมล็ดอยู่ข้างในด้วยครับมันเมล็ดจะเหมือนถั่ว การ จะกรอบ ใช่หกต่อหนึ่งถ้าแบบนี้สามต่อหนึ่ง เก้า เสียหายเยอะครับ
ที่คาเฟอีนไม่มี
ไม่มีครับ
กระดอกไม่มี
ดอกไม่มีเพราะว่า มีความ
ไม่เจอ
มันมีเวลาเก็บแค่สามวันหลังจากที่มัน
มันจะไม่มีคาเฟอีนลองให้รัฐมนตรีชิมดูว่าทานกาแฟด้วยเนี่ย
คาเฟอีนก็ไม่มี
ไม่มีคาเฟอีนเลยครับไม่มีเทนนินไม่มีคาเฟอีนมีแต่สารอนุมูลอิสระแล้วเรามีฟรุกโตส ที่จะมีความหวาน
รัฐมนตรีครับนี่
หอมมากหอมมากครับ ดีมากครับ
ครับของทางนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ
ตรงนี้นะครับ
ถ้ายี่สิบสี่พี่ต้อง
เดี๋ยวครับรัฐมนตรีครับรัฐมนตรีที่ยังไม่ได้ครับเลยนะครับ รองนายกเชิญครับ
นั่งไหน พี่นั่งด้วย
พี่บอลไม่หมด
ได้อยู่
สักครู่นะครับ ขอวิดีโอด้วยครับ
สักครู่ครับสักครู่ครับ ขอวิดีโอไปนึงพี่ ขอวิดีโอก่อน
รอนายกมา
อันนี้กินไหมครับ ที่ฉีดหน้า กิน อันนี้ฉีดหน้า
ค่ะกราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรีนะคะจะขอเป็นแบ่งเป็นสองช่วงนะคะ ช่วงที่หนึ่งก็จะเป็นช่วง วาระสำคัญของรัฐบาลค่ะที่นะคะแล้วก็มีผู้เข้าร่วมประชุมนะคะเพิ่มเติมจากคณะรัฐมนตรีปกติก็คือท่านรองปลัดกระทรวงมหาดไทยแล้วก็ผู้บริหาร
สวัสดีครับท่านรองนายกรัฐมนตรีทุกท่านครับ ก็ก่อนที่จะเข้าวาระก็ ตลอดสองวันที่ กับผมแล้วก็ได้ทีมงานหลายๆท่านได้ลงมาในพื้นที่ จังหวัดระนองนะครับซึ่งเป็นจังหวัดอยู่ในภาคใต้ก็ได้ประทับใจในการต้อนรับที่อบอุ่นและจริงใจ แล้วก็ได้ได้ซาบซึ้งถึงถึงได้มาดูด้วยตัวเอง นะครับทราบถึงความจริงใจและความน่ารักของชาวใต้โดยเฉพาะยิ่งชาวชาวระนองนะครับก็ ขอบคุณในการต้อนรับที่อบอุ่นครับ
ซึ่ง จุดที่ท่านรัฐมนตรีหรือท่านรองนายกรัฐมนตรีไปดูแร่หรือการทำท่องเที่ยวเกษตรอินทรีย์นะครับ รวมทั้ง